ถ้าคุณจะเป็นคนที่เปิดธุรกิจนะ ธุรกิจด้านเกี่ยวกับการสอน ให้คุณจับกลุ่ม beginner กลุ่มผู้เริ่มต้นนะครับอย่างเช่นคุณไปเปิดคอร์ส AI ก็จะเน้น beginner เนาะถ้าเกิดคุณไปเปิดคอร์สอะไรที่มันดูซับซ้อนมาก เช่นแบบคอร์สโปรแกรมเมอร์ programming อะไรพวกนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็น niche market มากเกินไปนะครับ ธุรกิจของคุณจะยากนะครับ ดังนั้นอ่ะไม่ว่าคุณจะเปิดคอร์สอะไรก็ตาม ให้คุณมีหนึ่งคือคุณต้องสอน beginner ให้ได้ เพราะว่าเวลาเขาชิมอ่ะชิมว่าคุณมีสไตล์การสอนนะหรือคุณมีวิธีการนำเสนอที่มันถูกจริตไหมหรืออะไรไหมนะแล้วก็การที่สอนอะไรที่มันง่ายๆได้เนี่ยแล้วให้เขาทำตามได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าคุณมีศักยภาพในการเป็นอาจารย์ ดังนั้นคุณต้องสอน beginner ก่อน หลังจากนั้นถ้าคุณจะทำโมเดลที่มัน advance ขึ้นนะ advance ขึ้นแบบอะไรที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะให้คุณทำคอร์สแยกออกมาครับแยกออกมาทำให้คนเริ่มทำตามคุณ แล้วรู้สึกว่ามัน easy มันง่าย แล้วต่อไปมันจะเป็นบันไดที่ง่ายขึ้นสำหรับคุณนะครับจำไว้เท่านี้